เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย นักเรียนรู้ไหมว่าสำนวนคืออะไร มีใครรู้บ้าง สำนวนนะคะเป็นคำกล่าวนะคะที่คมคายมีความสั้นกระทัดรัดนะคะ ฟังดูมีความไพเราะอย่างเช่น อะไรเอ่ยที่เราเคยได้ยินประจำทำดีได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ทำชั่วได้ชั่ว
ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ส่วนสุภาษิตคืออะไร สุภาษิตก็คืออะไรคะ
คำพังเพย
ไม่คำพังเพยอีกอย่างหนึ่งสุภาษิตก็คือคำกล่าวที่ดีงามนะคะ เป็นคำสอนที่มุ่งเน้นให้เราปฏิบัติเนาะส่วนคำพังเพยก็คือเป็นคำพูดนะคะ ที่พูดออกมาโดยที่ไม่ตั้งใจแต่แฝงไปด้วยคำสอนต่างๆนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชชาพรเพียง ชั้นป.5 เลขที่ 6 วันนี้มานำเสนอเรื่อง สำนวนสุภาษิตคำพังเพย ดูตาม้าตาเรือ ความหมาย พิจารณาให้รอบคอบ น้ำลดตอผุด ความหมายคนที่เวลาชะตาตกหรือเคราะห์ร้ายต่างๆ ที่เกี่ยวกับความประพฤติไม่ดีที่เคยทำจะปรากฏให้เห็น
ชื่อเด็กหญิงสุภชาโสภา ชั้นป.5 เลขที่ 8 วันนี้มานำเสนอสุภาษิตคำพังเพย มือที่สามความหมาย ผู้ที่สอนเข้าเกี่ยวข้องด้วย กล้วย ความหมายง่ายมาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยศวดี โกลคาร วันนี้หนูจะมานำเสนอสำนวนสุภาษิตคำพังเพย กระต่ายหมายจันทร์ ความหมาย ผู้ชายหมายปองผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่า จับปูใส่กระด้ง ความหมาย ยากที่จะอยู่นิ่งๆให้ได้ กบในกะลาครอบ ความหมาย ผู้มีความรู้และประสบการณ์น้อย แต่สำคัญตนว่ามีความรู้มาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์ แนวสา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เลขที่ 5 วันนี้จะมานำเสนอสำนวนสุภาษิตคำพังเพยค่ะ กระต่ายหมายจันทร์ ความหมาย ผู้ชายหมายปองผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่า น้ำน้อยแพ้ไฟ ความหมาย สิ่งบางอย่างที่มีพละกำลังน้อยกว่า มักจะพ่ายแพ้สิ่งที่มีกำลังหรืออำนาจที่มากกว่า น้ำลดตอผุด ความหมาย เมื่อคนหมดอำนาจหรือวาสนา ความชั่วที่เคยทำไว้ก็จะปรากฏให้เห็น กบในกะลาครอบ ความหมาย ผู้ที่มีความรู้หรือประสบการณ์น้อยแต่สำคัญตนว่าเป็นผู้รอบรู้